วันนี้เดี๋ยวเรามา ทายภาพกัน บัตรคำศัพท์ภาษา อะไรเนี่ย
ภาษาอังกฤษ
เดี๋ยวพ่อจะถาม โอเคไหม ตอบเสียงดังด้วย อันนี้อะไรเนี่ย
Zebra
Zebra แปลว่า
ม้าลาย
โอเค นี่ล่ะ
Duck.
Duck Duck คืออะไร
Duck เป็ด
โอเค โอ้ นี่ง่ายจัง
ว่าไม่ต้อง
อะไรเนี่ย
Elephant.
แปลว่า
ช้าง
เออ ใครจะตอบได้ก่อน เอาน้อง อันนี้อะไรนี่
Bear.
Bear อะไรลูก
Bear หมี
เอ้ย นี่ล่ะ
Lion สิงโต
โอเค โอ้ นี่ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้เนี่ย
Tortoise.
แปลว่า
เต่า
โอเค อันนี้ล่ะ
Deer กวาง
เออ โอ้ อันนี้ภูมิใจรู้ไหมลูก ไป ใครตอบได้ก่อน เอ้า
Monkey.
Monkey แปลว่า
ลิง
เออ อันนี้ เอา ใครจะได้ก่อน ภูมิใจ เอ้า
Pig.
Pig.
หมู
โอ้ นี่ล่ะ อะไรนะ
พ่อ ถ้าตอบไม่ได้ดม ดมตูดน้อง
เออ ถ้าตอบไม่ได้ดมตูดน้อง นี่อะไรเนี่ย
เออ เจ็บปะ
อะไรนะ วัวเนี่ย มันเป็นวัวเนี่ย ภาษาอังกฤษว่าไง
ถ้า
No. Ox วัว
Ox วัว
อ้าว ดมตูดน้อง แมบ <laughs> เอาไป โอ้ นี่ไม่รู้ได้ดมตูดอีกแล้ว
เออ
อะไรนะ B อะไรนะ
B เบอร์น้อง
โอเค อันนี้อะไรเนี่ย
D cat แมว
โอเค อ่ะ
T tiger.
โอเค ไป ไม่รู้แน่ อ่ะ
Butterfly.
Butterfly ผีเสื้อ อ่ะ นี่
เมาหนู
โอ้ เมาหนู อันนี้อะไรนะ
Frog กบ
โอเค
Hippo.
ฮิปโป อ้าว โอ้ รู้เยอะจังเนี่ย
Snake.
Snake งู อ้าว
โอ้ เริ่มเบบ เริ่มเบบ
โอ้ โอ้ น้องจะร้อง อันนี้อะไรนี่ นี่อะไรนี่ อะไรนี่ อะไรนี่
เห็นแม่ไก่
โอเค
อามาเบลา
อันนี้อะไรเนี่ย
Fish ปลา
Fish ปลา
มันปลาโลมา
นี่อะไรเนี่ย นี่อะไร
D dog หมา
D dog หมา D dog สุนัข อันนี้ไม่รู้หรอก
เออ
อะไรนะ E อะไรนะ
A เอมุดแต่ฟ้า
A A อะไร
เอ นอ
เอ้ยไป นี่ล่ะ
เจือ
Giraffe อันนี้อะไรเนี่ย
เออเคปู
Crab crab
แคลปลู
โอเค อันนี้ล่ะ ไม่รู้แน่
เออชิม
ๆนะกุ้งใช่ไหม
ชิม
โอ้อันนี้ไม่รู้แน่นอนเลยนี่
เออคอคอได
Crocodile อ้าว ต่อไป
เออเอทอดมา
โอ้ เยอะจัง อ้าว
แพนด้า
อ้าวไป ไม่รู้แน่ อะไรเนี่ย
แบกค้างคาว
โอ้โห นี่ล่ะ
เอออาเลติกาตาย
โอ้ นี่ล่ะ
เออบีพึ่ง
อ้าววีพึ่ง โอ้ อันนี้ล่ะดาอะไรนะ
ดราก้อนไฟ
เออ dragonfly เออเดี๋ยวนี่อะไรนี่
เขา
แพะ
แพะ
แพะภาษาอังกฤษว่า goat
กูดแพะ
อ้าว
พ่อถ้าตอบไม่ได้นะ
จะเต็มละจะเต็มละจะเต็ม
ดมตูดหน่อย
โอเคอ่ะ
ตอบไม่ได้เมื่อกี้
อ้าวจะหมดแล้วจะหมดแล้วเร็วๆเอ้าแข้งอะไร
ข้างกระบือ
Kangaroo อ้าวนั่งดีๆเร็ว
ไม่น่าถ่าย
ไม่ได้เลิกถ่ายงั้น
ไม่แล้วหู
อ้าวนกฮูกอ้าวอันนี้อะไรเนี่ย
สวอนผง
สวอนหงส์